สวัสดีครับ เอ เอส Play ครับนำคุณผู้ชมทุกท่านครับมาที่สนามกีฬาจังหวัดสมุทรปราการครับชมการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับวันนี้มาชมเกมระหว่างสมุทรปราการซิตี้ครับเปิดบ้านพบกับการท่าเรือมีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธรรมวัฒน์เอกฉัตรรับหน้าที่บรรยายในเกมวันนี้ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูที่รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับวันนี้สมุทรปราการซิตี้ครับมีปฏิวัติคำไหมนะครับเป็นผู้รักษาประตูส่วนทีมเยือนอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับวันนี้มีวรวุฒิศรีสุภาครับเป็นผู้รักษาประตู
เกมล่าสุดทั้งคู่ต่างเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับ ปานวีเริ่มเกมครับการท่าเรือทีมเยือนในเสื้อสีเหลืองทองนะครับกางเกงสีขาวเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มนะครับบุกจากขวาไปซ้ายชัยวัฒน์บุราณเข้ากลางมาที่นพพลจะลองส่องไกลไหมครับนพพลขวาลูกนี้ บอลหลุดกรอบแบบก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ
น้ำหนักมันได้นะครับแต่ว่าทิศทางมันไม่ได้ครับจังหวะนี้
เปิดมาตรงกลางได้ของโอ้โหติดอยู่ที่ฟิลิปโรเลอร์ครับ
นี่ครับเปิดเข้ามาแล้วเทคมงคนเดียวโอ้โหผูกแขนทันด้วยนะครับลูกนี้ นี่ครับดูภาพช้าครับโอ้
โอ้
อันนี้ก็มีเสียวเหมือนกันนะครับ
ชัยวัฒน์หุบเข้ามาตรงกลางแล้วแล้วจะเกี่ยวเข้าซ้ายลองสับไกลบอลตกพื้นที่หนึ่งแล้วก็ไปตรงตัวของวรวุฒิศรีสุภาครับ เสียบอลไปโกซุนกียกลูกนี้ให้กับปาตินโยไม่มีธงจากผู้ช่วยด้วยครับเข้าเขตโทษแล้วสับด้วยขวาลูกนี้ติดอยู่ที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเจอรุมก็สุดท้ายไม่ผ่านแล้วครับ
นี่ครับดูภาพช้าอีกทีครับ จังหวะนี้เบียร์ปาตินโยครับแต่ยิงเข้ามาติดแล้วก็อีกทีหนึ่งก็โดนเขี่ยสกัดออกไปได้นะครับ
เล่นสั้นๆคืนมา ยูโตโอโนครอสไปตรงกลางแล้วได้โมงโอ้โหเป็น super save ของวรวุฒิศรีสุภาครับนี่พยายามฟ้องว่าบอลข้ามเส้นไปแล้วแต่ว่า ยังครับผู้ตัดสิน
เดี๋ยวดูภาพช้าครับ จังหวะตักเข้าไปลูกนี้แล้วอลิสซาลิโฟวิชครับมง แล้วมุมนี้โอ้ เดี๋ยวต้องดูเลยครับไม่เป็นไรครับมี วี อาร์ ครับ นี่มงแต่ดูทางนี้นี่เข้าไปทั้งลูกแล้วนะครับ
ใช่ครับ อันนั้นรอเช็คจาก วี เอ อาร์ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอดูครับ
เนี่ยครับเป็นประตูครับ ผู้ตัดสินเพราะว่าดูจากภาพมุมกล้อง ก่อนหน้านี้นะครับ ชัดเจนว่าบอลมันข้ามไปเต็มใบแล้วครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับสุปการลูกมงของอดิสซาลิโฟวิชครับ คือดูจากภาพช้ามีอยู่มุมกล้องเดียวที่เห็นชัดเจนนะครับ นี่ก็ยังอาจจะมองลำบากหน่อยแต่ก็มีอยู่อยู่มุมนึงครับที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับ เข้าไปแล้วเต็มใบ จับตั้งป้อมแล้วครอสไปลูกนี้เสาไกลชยาวัฒน์ปล่อยบอลตกแล้วยังได้อยู่เข้าขวาลองสับไกลปั่นลูกนี้โอ้โห super save ครับคราวนี้ของวรวุฒิศรีสุภาครับปัดเต็มมือเลย
ชยาวัฒน์นี่ปล่อยบอลตกแล้วก็ปั่นด้วยขวาครับนี่ครับ ถ้าไม่ปัดนี่เสียบใต้คานแน่นอนครับ
อืมแล้วคราวนี้ยังได้ที่ปาตินโยแต่ว่าโอกาสยิงไม่มีศิวกรแถวสองปั่นด้วยซ้ายบอลข้ามคานนะ
น่าก็เป็นความพยายามที่ดีครับศิวกร
คราวนี้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งของประกรณ์เปิดไปก็ เกือบกลายเป็นดีครับบอลมันโค้งจะเสียบใต้คานอยู่แล้วครับแต่ว่าปฏิวัติยังเร็วพอครับปัดออกหลังไป
ดูภาพช้านะครับ เนี่ยครับวิ่งเข้ามาเนี่ยครับลื่นครับแต่ว่าบอลกลายเป็นจะคุกเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ
จะเปิดได้ไหมจตุรพัฒน์ทิ้งตัวลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วก็เป่านกหวีดยาวจบครึ่งเวลาแรกนะครับสมุทรปราการซิตี้ครับเปิดบ้านนำการท่าเรืออยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ฟรีคิกตรงนี้ครับ ประกรณ์เปิดเข้าไปแล้วบอลเลยไปหมดเลยไปถึงปาตินยอซ้ายโอ้โห เต็มข้อแต่ว่าบอลไปเข้าข้างประตูครับซ้ายของเป็นบดินทร์ผาลานะครับ
หลายคนเลยนะครับเนี่ยครับดูจังหวะนี้ครับ บอลมันเลยไปหมดครับแล้วก็บดินทร์เนี่ย คือไม่แน่ใจว่าตั้งใจกึ่งยิงกึ่งผ่านมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหลี่ยมไม่ดีนะครับเนี่ยครับ
ได้บอลเจอกับเอเลียสดอลลอความเร็วมีครับซากาอิตัดเข้ามาตรงกลางเข้าขวาแล้วเปิดมาที่ชยวัฒน์ยิงโอ้โห แม่เป็น super save ของวรวุฒิศรีสุภาอีกแล้วครับแม่ปัดบอลข้ามคานออกไปได้
ต้องบอกว่าดีทุกอย่างแล้วนะครับตั้งแต่จังหวะของซากาอิครับ กระชากมานะครับจังหวะนี้แล้ว มองเห็นเลยครับชัยวัฒน์วิ่งเติมมาแล้วไหลมาเน่งๆครับโอ้โหถวายพานทองครับแต่ว่าลูกนี้ super save ครับอื้อหือ
เปิดมาตรงกลางได้โมงแล้วโอ้โหคราวนี้เป็นเซฟของปฏิวัติบ้างครับ ปัดได้เต็มๆครับ
โอ้มงได้ดีครับแต่ว่าคนที่ดีกว่าคือปฏิวัติครับเนี่ยครับ บอลมันเร็วและแรงนะครับจะเสียบใต้คานอยู่แล้วครับแต่ว่าปฏิวัติโชว์เซฟครับ
จ่ายต่อมาที่ฟิลิป ฟิลิปตั้งป้อมได้ครอสลูกนี้ ศิวกรชิงเล่นได้ด้วยแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมของการท่าเรือนะครับมองว่าจังหวะสุดท้ายบอลไปโดนอลิซอก
ในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ย นี่ครับจังหวะนี้ก็ ออกหลังไปนะครับเสียไปลูกเตะมุม
เปิดมาลูกนี้บอลเลยไปหมดแล้วสุดท้ายยิงเข้าไปเลยครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกยิงของบดินทร์ผาลาครับ
เดี๋ยวมาดูจังหวะภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ ปกรณ์ครับเปิดเตะมุมเข้ามาแล้วบอลมันไม่โดนใครเลยครับโอ้โหไปโดนขากองหลังแล้วมาเข้าทางครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ โอ้ไปโดนขาของปฏิวัติคำใหม่แล้วกระดอนมาเข้าทางพอดีเลยครับ
เนี่ยครับบอลโดนปาตินโยแล้วมาถึงวดินครับดีดต่อเข้าไปเลย เปิดมาลูกนี้โมงเช็ดโอ้โหบอลชนเสาครับอ่าแล้วไม่มีตัวซ้ำ
เดี๋ยวดูภาพช้า มงเช็ดลูกนี้โอ้โห
ซากาอิ ให้ยูโตโอโนะและซากาอิปั่นด้วยขวาลูกนี้ ลองยิงดูครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบสุพนัน สุพนันเปิดลูกนี้สวยเลยครับให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ในกรอบโทษยิงโอ้โหเต็มข้อเลยครับแต่ว่าวรศรีสุภาก็ยังเซฟไว้ได้ครับให้ประกรณ์ ประกรณ์จ่ายให้โกสุกีเล่นชิงกันสวยในกรอบเขตโทษตรงนี้ของประกรณ์ลองสับไกยิงโอ้โหนี่ก็เป็นเซฟเหมือนกันครับโอ้โหปฏิวัติคำใหม่ครับเซฟสำคัญเลยครับ
โอ้สวยตั้งแต่ชิ่งมาลูกนี้แล้วนะครับหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยชัยวัฒน์ก็ไม่กล้าทำฟาวล์แรงนะครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้นี่ ถ้าไม่ปัดนี่หายแน่นอนครับจังหวะนี้ปลายมือเลยครับ
แต่มุมตรงนี้ของประกรณ์ครับ เปิดมาเสาแรกแล้วเลยไปหมดสุดท้ายได้มงเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับโกซุนกีโอ้โหโมงแล้วเจ็บไปด้วยเดี๋ยวดูว่าโดนอะไรแต่ว่าสุดท้ายบอล เข้าประตูไปครับ
เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ จากเตะมุมอีกแล้วครับชกไม่โดนนะครับแล้วบอลมาเข้าทางโกซุนกิ ไม่มีอะไรนะครับน่าจะมงโดนบอลแล้วเข้าไปโดนตรง เบ้าตาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับอ๋อมีศีรษะของผู้เล่นของสมุทรปราการครับ พยายามจะมงสวนออกมานะครับสุพนัน แต่ก็เป็นประตูไปแล้วครับการท่าเรือขึ้นนำครับ
มาแล้วครับซากาอิได้คอลูกนี้โมงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอสองประตูต่อสองครับลูกโมงของชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์
นี่ครับดูจังหวะนี้ครับ ล็อกมาแล้วเปิดเข้าไปโอ้โหโฉบมาพอพอเหมาะพอดีเหลือเกินนะครับจังหวะเปิดก็ดีครับ ซากาอิเปิดลูกนี้ไดสเกะซากาอิแล้วก็หม่งลูกนี้โอ้โหมันแรงแล้วก็จ่อครับ
เอาชนะจตุรพัฒน์ครับชิงมงได้ก่อนครับ โอ้โห แต่ว่าเคลียร์ตรงนี้ของสุรการยังไม่ขาดครับท่าเรือยังขึงเกมรุกต่อ โอสกิจ่ายให้ชาลิวยิงลูกนี้ฉลับแล้วบอลก็หลุดกรอบออกไปครับลูกยิงของชาลิวชาปุย เคลียร์กันไม่ออกครับ ข้ามมาที่ซากาอิแม่นด้วยเอาละครับซากาอิเอาบอลลงเจอกับฟิลิปโรเลอร์ซากาอิล็อกเข้ามาแล้วทิ้งตัวลูกนี้ผู้ตัดสินให้จุดโทษด้วยครับโอ้โห ฟิลิปโรเลอร์ครับไปเกี่ยวขาด้านของซากาอิครับ
เช็คแน่นอนเลยครับจังหวะแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอดูครับ แต่ว่าหยุดไปเลยครับจังหวะของซากาอิเนี่ยครับดึงครับโอ้โหมือ มือไปออกครับคว้าลำตัวเข้าไว้ครับ เนี่ยครับ โอ้โหดึงแล้วปล่อยครับแต่ว่าผู้ตัดสินอยู่ในเหลี่ยมนั้นพอดีเลยครับ
ส่วนการท่าเรือเสียไปสองจุดโทษแล้วครับฤดูกาลนี้ ดูเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้ครับ คือไม่ให้จุดโทษก็อย่างที่เราเห็นกันตามภาพแล้วครับ โอกาสของสมุทรปราการครับลูกเตะมุมเปิดมาแล้วอาลิสได้โมงลูกนี้ไปติดอยู่ที่เพื่อนแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบครับยิงออกไปเองด้วย
โอ้โหโอกาสทองครับอลิสซาลิโฟวิชครับ บงไม่โดนแต่บอลก็ยังมากระดอนเข้าทางนะครับหวดด้วยซ้ายเลยลูกนี้ แล้วก็ข้ามคานครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ แบ่งแต้มกันไปนะครับคู่นี้เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ
ทำให้สมุทรปราการมีเพิ่มเป็นสิบคะแนนขณะที่การท่าเรือมีเพิ่มเป็นสิบสองคะแนนนะครับและนี่เป็นความสนุกของฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับเกมนัดที่แปดของฤดูกาลเกมนัดต่อไปครับสมุทรปราการจะไปเยือนนครราชสีมาในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมส่วนการท่าเรือครับจะกลับไปเล่นในบ้านในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมพบกับ พี ที ประจวบนะครับการถ่ายทอดสดในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ คุณอัครพรจิตอำนวยผมธรรมวัฒน์เอกฉัตรและทีมงานทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ